ดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์ชวนทำต้มยำไก่ค่ะใส่ใบกะเพราหอมๆเลยนะคะ นี่ต้มยำไก่เป็นเนื้ออกไก่ค่ะแต่ว่าอร่อยนะไม่จืด เราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะชวนทำต้มยำไก่นะคะตั้งน้ำซุปพอเดือดแล้วเนาะใส่เกลือลงไปค่ะ ทีนี้ก็มาใส่เครื่องต้มยำนะคะ ก็จะประกอบด้วยกระเทียมเนาะใบมะกรูด แม่จะใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะเมย์ขอหั่นแป๊บนึง มะเขือเทศค่ะตะไคร้ต้นหอมนะคะ แล้วก็เมย์จะใส่มะขามเปียกไปเลยค่ะคุณผู้ชม มะขามเปียกของเมย์เนาะ ใส่แค่พอเปรี้ยว เท่านี้ก็พอค่ะ ก็รอให้น้ำเราเดือดก่อนนะคะ วันนี้เมย์ใช้เป็นส่วนของอกไก่นะเลยไม่มีกระดูก ก็เลยจะต้มไม่นานต้องปรุงน้ำซุปก่อน เมย์ใส่ผงปรุงรสนะคะแต่ว่ามันชื้นๆเนาะมันก็เลยจะเป็น ไม่เป็นผงนะคะวันนี้ น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะไก่เราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ มะนาวแม่จะยังไม่บีบนะคะคุณผู้ชม น้ำปลาก็ใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะโรยด้วยกะเพรานะคะตอนที่สุกแล้ว ตอนนี้เราให้เขาสุกก่อนเนาะให้เขาเดือดดีก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบคนนะคะ ต้มยำไก่นี่ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้เป็นเนื้อส่วนอกนะคะ ถ้าต้มนานเกินไปเนี่ยเขาจะจืดนะคะ เราก็จะแห้งๆร่วนๆเนาะไม่ค่อยอร่อย เราก็จะรอให้หม้อเราเดือดดีก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเดือดก็จะใช้ได้นะคะเมย์ชิมก่อนเนาะ รสชาติได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมเปรี้ยวกับพริกนะคะ เดี๋ยวจะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอม ปิดไฟนะคะ นี่ค่ะดูกันใกล้ๆเนาะน่ากินไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเมย์จะบีบมะนาวนะคะ เราปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็ปรุงได้เลยนะคะเมย์จะปรุงในหม้อเลยนะ เพราะเราทำไม่เยอะเนาะใส่มะนาวนะคะเมย์ใช้ลูกหนึ่งแล้วก็พริกป่นนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นต้มยำไก่นะคะ ง่ายๆนะคุณผู้ชม ที่ทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ